ของเรานะพี่ๆนะขึ้นมาจะ สองพัน แล้ว bet ยี่สิบ บาทขึ้นมาจะ สองพัน แล้วอ่ะดอกนี้ เจ็ดสิบแปด บาทสวยๆค่ะอ่ะเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของน้อง Candy Burst ของเรานะจ๊ะพี่ๆจ๋าเงินรางวัล mega กันแล้วนะอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆฉ่ำๆนะพี่จ๋าบวกมาที่เท่าไหร่เอ่ยนะมา
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัดพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V หนึ่งกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาวันนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยเกม Candy Burst นะจ๊ะหรือว่าน้อง Candy น้องลูกอมของเรานั่นเองนะคะ รางวัลเยอะแยะมากมายนะพี่ๆนะเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้จัดทุนมาที่ หกร้อย บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ มาดูกันซิหกร้อย บาทจะทำกำไรให้เราได้เยอะมากแค่ไหนนะพี่ๆนะหรือว่า หรือว่าจะเค็มจะเกลือจะขาดทุนนะจ๊ะพี่จ๋าคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ เอฟ ซี น้องมิวมิวเท่านั้นนะคะ คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะแม่นะป้าไปลุยกันเลยค่ะ หกร้อย บาทขออนุญาตใส่ bet หก บาทล้างเกลือกันก่อนเลยเนาะพี่เนาะ เอามันโดดไป สิบ บาทแล้วแม่ปะ bet หก บาทล้างเกลือนะจ๊ะสิบรอบค่ะพี่จ๋าขออนุญาตยังไม่เปิดเทอร์โบนะคะ ยังไม่เปิดเทอร์โบนะ ขออนุญาต ปล่อยหมุนปล่อยจอยนะจ๊ะมา สวยงามค่ะ candy ดอกนี้นะพี่พี่จ๋าน้องเขียวมา อ่ะอีกแปดรอบที่เหลือจะสีเหลืองมาแล้วนะ candy ลูกอมเกมในตำนานของเรานะพี่พี่นะสมัยเด็กๆหนูเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องเคยเล่นแน่นอนน้อง candy ของเรานะพี่พี่จ๋า อ่าสวยงามเขียวมาสองบาทสี่สิบสตางค์นะคะสำหรับ bet หกบาทของเราวันนี้นะโอ้โหจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะพี่พี่นะ candy แคนใจนะหลังจากจบหนึ่งรอบที่เหลือรอบสุดท้ายนี้ขออนุญาตขยับ bet ขึ้นมาสูงอีกสักนิดนึงเลยแล้วกันนะพี่พี่นะ มาสัก bet ยี่สิบบาทเลยดีกว่าค่ะมาขออนุญาตใส่ bet ยี่สิบบาทกันต่อเลยแล้วกันนะคะสามสิบรอบ auto รอบนี้ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะจ๊ะขออนุญาตเพิ่มเสียงเกมนิดนึงนะอ่ะเปิดเทอร์โบแล้วจ้ะพี่จ๋า อ่ามาแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะพี่พี่นะ โห bet ยี่สิบบาทเยี่ยมเหงาอาการจัดอะลูกนี้ candy ลูกใหญ่จาก candy ลูกใหญ่สองลูกสวยๆมาดอกนี้มามีสัญลักษณ์พิเศษมาสวยงามมาคูณสองดอกนี้คูณสอง Candy Burst คูณสองจะสวยงามจ้ะพี่จ๋าบวกมาสามร้อยหกสิบบาทป๊าดสามร้อยหกสิบบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะให้มันจบๆไปเนาะพี่พี่จ๋า สวยงามค่ะลูกใหญ่ candy ใหญ่มาดอกนี้มา สวยงามจ้ะมาต่อท้ายกันสวยๆดอกนี้ combo ดอกใหญ่คูณสองเหมือนเดิมจ้ะพี่พี่จ๋าคูณสองเหมือนเดิมบวกมาสองร้อยแปดสิบบาทสวยๆมาดอกใหญ่หนึ่งรอบดอกนี้เต็มกราฟค่ะรางวัลก้อนโตสามดอกมาสวยๆมามาดูกันซิดอกนี้จะคูณเท่าไหร่พี่จ๋าสวยงามเต็มกราฟดอกนี้เต็มกราฟ ป้าเต็มกราฟของจริงนะพี่ๆนะบวกมาสี่สิบแปดบาทแล้วก็ไหลต่อกันยาวๆนะโอ้โหดอกนี้ Candy Burst คูณสองกันเหมือนเดิมนะคล้ายๆสัญลักษณ์ Y นะพี่ๆนะบวกมาสามร้ ร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ รางวัลก้อนโตของเราออกกันอีกรอบนะคะ ดอกนี้เต็มกราฟจ้ะเหมือนเดิมนะ บวกมา สี่สิบสี่ บาทจ้ะอ่าไหลกันรัวๆไหลกันยาวๆนะคะสำหรับ bet ยี่สิบ บาทของเรานะพี่ๆนะขึ้นมาจะ สองพัน แล้ว bet ยี่สิบ บาทขึ้นมาจะ สองพัน แล้วอ่ะดอกนี้ เจ็ดสิบแปด บาทสวยๆค่ะอ่ะเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของน้อง Candy Burst ของเรานะจ๊ะพี่ๆจ๋าเงินรางวัล mega กันแล้วนะอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆฉ่ำๆนะพี่จ๋าบวกมาที่เท่าไหร่เอ่ยนะมา อ่ะบวกมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสวยๆจะไม่มีสตังค์เหมือนเดิมนะพี่พี่จ๋าพี่ท่านไหนสนใจอยากจะให้เล่นเกมอะไรให้ดูสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอกันเข้ามาได้เลยนะพี่พี่นะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะคะ น้องแคนดี้ของเราไม่มีการซื้อฟรีเกมนะพี่พี่จ๋า อ่ะเริ่มเงียบแล้วหรือเปล่านะ หลังจากที่แตกดอกใหญ่มา สองพัน กว่าบาทนะพี่พี่จ๋า ไปเล่นไปเล่นเออเกมอะไรนะกำนันสาวมานะพี่ๆนะก็แตกดีเหมือนกันกำนันสาวได้กำไรค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับกำนันสาวนะพี่ๆนะ เออสำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่เคยไปดูคลิปกำนันสาวสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยอยู่ใกล้ๆกันนี้แหละคลิปที่แล้วนะคะพี่จ๋าอ่ะสามสิบสองบาทไหลกันรัวๆนะพี่ๆนะ อ่ะสิบหกบาทสวยงามค่ะน้องเขียวมาไหมยังไม่มานะน้องดาวน้องโดนัทเริ่มเงียบแล้วนะพี่ๆจ๋าเนื่องจากแตกดอกใหญ่ไปแล้วอ่ะดอกนี้บวกมาสิบหกบาทค่ะรางวัลจะอยู่ข้างบนนะพี่ๆนะสามารถดูข้างบนได้เลยนะ เออ โอ้โห ไม่มานะคะสำหรับ ฟรีเกมของเรายังไม่เข้านะพี่ๆนะมาขออนุญาตขยับเป็น bet สามสิบบาทกันต่อเลยแล้วกันนะคะมาดูกันสิจะเป็นยังไง bet สามสิบบาทสามสิบรอบ auto แล้วก็เทอร์โบนะคะ เปิดอยู่เหมือนเดิมนะอ่ะรางวัลพิเศษมาแล้วค่ะดอกนี้ห้าสิบเจ็ดบาทระเบิดนะเอา free game มาสองตัวจ้ะเกมนี้น่าจะ free game สามตัวนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะสัญลักษณ์พิเศษคล้ายๆสัญลักษณ์ Y บวกมาห้าสิบเอ็ดบาทนะคะสำหรับ bet สามสิบบาทของเรานะคะอ่ะน้องเขียวบวกมาอีกสิบสองบาทกำไรเน้นๆเลยแล้วกันนะพี่พี่จ๋า อ่ะสั่นอยู่สั่นอยู่นะพี่พี่นะ เอาเงียบเหงาเอาการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะพี่พี่จ๋า โอ้โหสงสัย สงสัยเกมจะค้างแล้วแหละพี่จ๋าเกมค้าง สงสัยเน็ตไม่ดีเออต้องสมัครเน็ตใหม่แล้วนะคะเอางั้นไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะพี่พี่จ๋าโอ้โหวันนี้เกมค้างเลยนะได้กำไรอยู่นะคะวันนี้จัดทุนมาที่หกร้อยบาทบวกมา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อ่ะมาแล้วมาแล้วพี่จ๋าเน็ตช้านิดนึงนะพี่จ๋าเออมาอยู่ยังมาอยู่อะ สวยงามกระดอกนี้สวยๆยี่สิบสองบาทนะคะสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ตัวเออเขาเรียกอะไรนะสัญลักษณ์พิเศษนะพี่พี่นะ โอ้โห วันนี้ติดขัดมากปัญหาเยอะแยะมากมายร้อยแปดอะไว้กันแค่นี้ดีกว่านะคะ สงสัยเน็ตจะช้านะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะคะ วันนี้จะทุนมา หกร้อย บาทบวกมา หนึ่งพันเก้าร้อย ได้กำไรมาพันกว่าบาทเลยนะคะ พี่ๆนะถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับ เออช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆนะพี่ๆจ๋าอะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเน็ตช้ามาก เอออะเน็ตช้าเนี่ย เป็นงงๆเนาะเกมวันนี้งงจัดเลยเอาสรุปจะได้อำลาไหมอำลาไปสองรอบ แล้วก็มาสองรอบนะพี่ๆงงๆหน่อยนะ อ่ะหลังจากจบรอบนี้ก็คงจะ bye bye แล้วแหละเนื่องจากว่าเน็ตเน็ตน้องช้านะคะพี่สา เน็ตช้าหรือเป็นที่ระบบนะ อ่ะพอแค่นี้ดีกว่าพี่สาเน็ตช้าแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย